พบพ้อกับบ่าวแดงแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เมนูผัดฉ่าหอย นี่ครับ ผัดฉ่าหอยนางไอ้นั่น เขาเรียกหอยแมลงภู่ครับพี่น้อง นี่ผัดฉ่าหอยแมลงภู่แกะออกมาผัดฉ่าเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องมา มื้อนี้กินแบบผัดผัดเรื่องไว้เนาะพี่น้องกินทอดต้มมันแล้ว ยังไงก็แซ่บคือเก่าแหละพี่น้องเนาะมา ในเวลาจัดเลยพี่น้อง โอ้ผัดเผ็ดๆเลยผัดฉ่า พี่น้อง จวดก่อนพี่น้อง คำมันใหญ่เลยพี่น้องหอย โอ้คักคัก โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง หอยเน้นๆเลย ฝนกระปอยพี่น้อง นั่งไทยฝนกระปอยป๊อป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 แต่ตกยังบ่แรงพี่น้อง อู้ห่างหาย จากคลิปการถ่ายผัดเผ็ด ผัดแห้งๆบ่ได้หลายคลิปเลยพี่น้อง มีแต่ต้มกับทอดเนาะกับลาบก้อย คำใหญ่ๆเลยเนื้อแน่นๆ คักคักคักพี่น้อง นานๆ ทีกินผัดเผ็ด มีน้ำจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ โอ้ย เข้ากันกึบเนาะ กับแกล้มก็ดีได้พี่น้อง เมนูนี้ โอ้ เผ็ดสะใจดีพี่น้อง โอ้ โอ้ เหงื่อแตกปะเก็นแตกแล้วพี่น้อง โอ้โห เผ็ด เผ็ด เผ็ดพี่น้อง เผ็ดคัก มาแล้ว มาแล้ว คนเผ็ด